ครูชื่นติดโควิดนะ เป็นเดือนแล้วค่ะเนี่ย เลยไม่ได้ทำคลิป วันนี้นะคะครูชื่นชวนทำแกงหน่อไม้ ใส่เห็ดละโงก นี่ค่ะ เห็ดละโงก นาเห็ดละโงกพอดีเลย เนาะใส่หน่อไม้ น้ำพริกก็ มีหอมกระเทียมนะคะตะไคร้โขลกรวมกันนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ หน่อไม้มันก็มีนิดเดียว เลยไปซื้อหน่อไม้ที่เขาหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ฮวกเนี่ยมั้งเขาต้มไว้ เอามาเพิ่ม แล้วก็ ใส่ปลาดุกย่างเนาะ ตอนนี้ ครูชื่นก็ต้ม หน่อไม้ นะ อันนี้หน่อไม้ น่าจะเป็นหน่อไม้ลวกเนาะ มีไม่กี่หน่อหรอก มันก็ เนี่ยค่ะ ซื้อมาหลายวันแล้วจนดำละ พอดีครูชื่น เป็นโควิดเนาะเราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะปลาดุกย่าง เพื่อความอร่อย ใส่หน่อไม้ลงไป ครูชื่นใส่ฟักทองด้วยนะ เพิ่มรสชาติให้อาหารมันนัวๆกลมกล่อมนะคะ นี่ใส่ลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำพริกแกง น้ำพริกแกงก็ง่ายๆค่ะ พริกสด โขลกกระหอมกระเทียม ตะไคร้ต้นหนึ่ง เผ็ดมากน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่ นะคะ ใส่ใบยะนาง ที่เราคั้นแช่ฟรีซเอาไว้ มากน้อยตามชอบนะคะ ครูชื่นใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะ พอดีไม่ได้เปิดกล้อง น้ำปลานิดหน่อย ผงนัวนะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้ น่ากินมากเลย เข้มข้น โอ้แก้โควิดได้ดีมาก เดือดดีแล้วนะคะ ใส่เห็ดละโงกลงไปเลยเห็ดละโงก สเต็กมาแลกก็บ่ยอมเด้อ
นะคะ รอเดือดแป๊บหนึ่ง ดูน้ำ น่ากินมากเลย โอ้อร่อยที่สุด แซ่บหลายแซ่บหลาย
เดือดดีแล้วก็ใส่ ชะอมหรือผักขาเด้อค่ะ ผักอีตู อ๋อใส่ลงไป โอ้ยเป็นตาแซ่บ ค่ะ
เสร็จแล้ว ปิดไฟเลยจ้า เบิ่งดูล่ะ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดละโงก โอ้ยแต่แซ่บคัก
เออ นี่นะคะ น่ากินมาก อร่อยสุดๆ เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ โอ้
แต่ว่าตอนหนูไซส์ใหญ่
นี่แหละ นี่แหละ เห็ดละโงก ใส่ใบยะนางเข้มข้น ใส่หน่อไม้ โอ้โห อร่อยสุดๆ